สวัสดีครับ ผม นายณัฐวัฒน์เจริญราชนะครับ แล้ว ผู้รายงานอีกหนึ่งคนก็คือนางสาวกาญจนาหลักเจริญนะครับ มาจากกลุ่ม หลบ F แบบ digital นะครับ ผมก็จะมา present ผลการทดลองนะครับ จากใบงานที่หนึ่งเนาะซึ่งจะมีทั้งหมดห้าแลบ นะครับ โดยการทดลองเนี่ยครับก็จะใช้แพลตฟอร์ม ไอ โอ และ Serial Monitor แล้วก็บอร์ด อี เอส พี แปดสองหกหก แล้วก็โปรแกรม วี เอส Code ก็เป็นลักษณะประมาณนี้ครับ วัตถุประสงค์นะครับ เพื่อให้ ศึกษานะครับ และได้ทดลองการใช้งานแพลตฟอร์ม ไอ โอ และ Serial Monitor นะครับสำหรับบอร์ด อี เอส พี แปดสองหกหก ผ่าน วี เอส Code นะครับ อุปกรณ์มีคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่อง มีบอร์ด อี เอส พี แปดสองหกหก แล้วก็สาย Micro ยู เอส บี หนึ่งเส้น ขั้นตอนการทดลองนะครับ ก็คือขั้นตอนที่หนึ่งก็คือเตรียมการทดลองนะครับ โดยที่เราจะนำสาย ยู เอส บี ที่เป็น Micro ยู เอส บี เนี่ยต่อเข้าระหว่างคอมพิวเตอร์กับ ตัวบอร์ด อี เอส พี แปดสองหกหก ติดตั้งโปรแกรม วี เอส Code ติดตั้งโปรแกรม Extension Platform ไอ โอ และตรวจสอบพอร์ตนะครับ ในส่วนของ อี เอส พี แปดสองหก บน วี เอส Code นะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่สี่ต่อมาคือตรวจสอบพอร์ตการเชื่อมต่อกับ อี เอส พี แปดสองหก กับ Platform ไอ โอ และนี่ก็คือคำสั่งนะครับว่าแต่ละจุดนะครับ เมื่อเราคลิกเข้าไปเนี่ย มันมีความสามารถอะไร นะครับ แล้วก็วิธีการสร้างโปรเจกต์นะครับ วิธีการ compile วิธีการอัปโหลดนะ โค้ดของเราเข้าไปใน อี เอส พี แปดสองหก การสร้างที่อยู่นะครับ การจัดเก็บไฟล์ของเรา อ่านี่ก็เข้าสู่การ ทดลองนะครับที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เลย โดยการทดลองนี้ก็คือเป็นโปรแกรมไฟกระพริบนะครับ โดยใช้ แอล อี ดี ภายในหรือ แอล อี ดี built-in นั่นเอง อ่านี่คือตำแหน่งของ แอล อี ดี นะครับ บนบอร์ด อี เอส พี แปดสองหกหก ส่วนนี้คือโค้ดนะครับ อ่าผมก็จะ แนะนำนะครับโค้ดแต่ละบรรทัดนะครับว่ามีการทำงานอย่างไรนะครับ แบบ คร่าวๆจนถึงละเอียดที่สุด ในส่วนของส่วนแรกนะครับก็คือ include arduino dot h นะครับ ก็คือคำสั่งนี้ก็จะเรียก ใช้งาน library นะครับ arduino dot h ซึ่งจะมี คำสั่งโปรแกรมต่างๆที่ เราจะได้มาใช้ในการทำ lab ครั้งนี้นะครับ โดยเราก็จะใช้แค่ library เดียวก็คือ Arduino ส่วนบรรทัดที่ สอง ถึงบรรทัดที่ สี่ นะครับ ก็จะเป็นการ set up นะครับ pin ต่างๆบนบอร์ด ซึ่งเราจะใช้คำสั่ง pin mode นะครับ ซึ่งเรากำหนดให้ แอล อี ดี built-in เนี่ยเป็น output นะครับ ส่วนบรรทัดที่ ห้า ถึงบรรทัดที่ สิบ นะครับ ก็จะเป็นการวนลูปไปเรื่อยๆ แบบไม่รู้จบนะครับ โดยบรรทัดที่ หก เนี่ยก็จะใช้คำสั่ง digital write นะครับ ซึ่งจะส่ง logic high นะครับ เข้าไปที่ขาของ แอล อี ดี built-in แล้วก็บรรทัดที่ เจ็ด ก็จะเป็น delay นะครับ ซึ่งผมตั้งค่าไว้ที่ หนึ่งพัน เนาะ ซึ่งจะมีการ delay หน่วงเวลาเนี่ยประมาณ หนึ่ง วิครับ ส่วนบรรทัดที่ แปด บรรทัดที่ เก้า เหมือนกับบรรทัดที่ หก แต่นะครับ บรรทัดที่ แปด กับบรรทัดที่ เก้า เหมือนกับบรรทัดที่ หก และบรรทัดที่ เจ็ด ซึ่งแค่ต่างกันตรงที่เป็นส่ง logic low นะครับ ไปสู่ขาของ แอล อี ดี built-in แทนที่ logic high นะครับ ในส่วนบรรทัดที่ แปด ซึ่งผลการทดลองนะครับ ก็หลอดไฟนะครับ แอล อี ดี built-in เนี่ยจะมีการกระพริบ ผลวิเคราะห์การทดลองแบบคร่าวๆนะครับ ด้วยคำสั่งที่ผมได้เขียนไป ซึ่งเป็นคำสั่งของ digital write นะครับ ซึ่งเราจะมี แอล อี ดี built-in นะครับ โดยเราที่จะส่ง logic high หรือ logic low เข้าไปนะครับ จากการวิเคราะห์ผลการทดลองของผมเนี่ยพวกผมคิดว่าถ้าเราส่ง low ไปเนี่ย ไฟก็จะดับนะครับ ส่วนถ้าเราส่ง high ไปไฟก็จะติดนั่นเอง ซึ่งสรุปผลการทดลองนะครับ ก็เป็นไปตามผลวิเคราะห์การทดลองที่ผมได้กล่าวข้างต้น การทดลองที่ หนึ่งจุดสอง ครับ ไฟกระพริบนะครับ และ อี เอส พี แปดสองหก ส่งข้อมูลผ่าน Serial Monitor อันนี้ก็เป็นรูปแบบการรับส่งค่านะครับ ผ่าน Serial Monitor นั่นเอง ตารางที่ สอง นะครับ ต่างกับโค้ดของตารางที่ หนึ่ง อย่างไรนะครับ ก็จะมีในส่วนของบรรทัดที่ สาม ซึ่งเราเห็นได้ชัดก็คือเป็น serial dot begin อันนี้ก็เป็นการเซตในส่วนของ baud rate นะครับ ซึ่งจะมีผลต่อการส่งผ่านข้อมูล หรือรับส่งข้อมูลครับ ระหว่างตัวบอร์ดเนี่ยนะครับว่ามันจะมีความเร็วอย่างมากน้อยเท่าไหร่ ซึ่งมันก็จะมีค่าอยู่ตาม manual นะครับว่าสามารถส่งได้เท่าไหร่บ้าง ส่วนบรรทัดที่ สี่ นะครับ ก็เหมือนเดิม เราก็เซต pin mode นะครับ ให้ แอล อี ดี built-in เนี่ยเป็น output นะครับ ส่วนส่วนของ loop นะครับ ก็มีบรรทัดที่เพิ่มเข้ามาก็คือจะเป็น serial dot print ln ซึ่งก็จะ print คำว่า แอล อี ดี off ออกมา แล้วก็เรื่อยๆ ก็จะมีคำสั่งหนึ่งก็จะเป็นคำสั่งเดียวกันครับ แต่เป็น print แอล อี ดี on ซึ่งในส่วนที่ผมได้กล่าวมาก็จะแทรกคำสั่งทั้งหมดที่ผมได้พูดมานะครับ ลงสู่ตารางที่ หนึ่ง ก็เกิดมาเป็นตารางที่ สอง นั่นเอง ผลทดลองนะครับ หลอดไฟ แอล อี ดี มีการพริบที่เร็วขึ้นนะครับ ซึ่งผลวิเคราะห์การทดลองนะครับ ก็คิดว่าน่าจะมาจากการที่ผมเนี่ยได้ตั้งค่า baud rate นะครับ เป็น หนึ่งหนึ่งห้าสองศูนย์ศูนย์ นะครับ จากคำสั่งของ serial begin ซึ่งก็จะทำให้ไฟนั้นกระพริบเร็วขึ้นนั่นเอง ผลการทดลองนะครับ ก็เป็นไปตามผลวิเคราะห์การทดลองของผมนั่นเองนะครับ การทดลองที่ หนึ่งจุดสาม ควบคุม แอล อี ดี built-in นะครับ ผ่านคอมพิวเตอร์ ส่งข้อความให้ อี เอส พี แปดสองหก ผ่าน Serial Monitor แบบ หนึ่ง ตัวอักษร ซึ่งโค้ดเนี่ยมีความแตกต่างจากโค้ดของตารางที่แล้วอย่างไรนะครับ ซึ่งตารางที่สามเนี่ย ก็จะมีการเพิ่มในส่วนของอ่าของวนการวนลูปนะครับ ก็คือตั้งแต่บรรทัดที่ หก ถึงบรรทัดที่ สิบห้า เลย ก็จะเป็นการยกโปรแกรมชุดใหม่เข้ามาใช้นะครับ ก็มาเริ่มต้นด้วยบรรทัดที่ เจ็ด เลยนะครับ ก็จะเป็นคำสั่งในส่วนของ while ซึ่งคราวนี้มันก็จะเช็คว่าเออถ้ามันมีอ่าในส่วนของตัวอักษรเนี่ยที่เราส่งไปเนี่ยมีมาไหม ถ้ามีมาก็เป็นหนึ่งนะครับ แต่อักษรที่เรารับเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นอักษรแบบหนึ่งตัวเนาะหรือหลายตัวก็ได้ก็โปรแกรมก็จะทำงานได้หรือไม่ได้ก็อยู่ที่เราจะใส่ข้อมูลไปนะครับ ซึ่งถ้ามีข้อมูลเข้ามานะครับ ก็จะลงมาทำบรรทัดที่แปด ซึ่งบรรทัดที่แปดนะครับ ก็จะรับข้อมูลจากคีย์บอร์ดของเราเนี่ยแหละ แล้วก็เก็บไว้ในตัวแปร char นะครับ ซึ่ง char ก็จะเก็บได้หนึ่งตัวแปร แล้วก็จะพิมพ์ตัวแปร char ออกมาให้เราได้ดูกันในบรรทัดที่เก้า แล้วก็บรรทัดที่สิบนะครับ ก็เป็นส่วนของ if char เท่ากับหนึ่งหรือไม่ ถ้าเท่ากับหนึ่งนะครับ ก็เราใช้คำสั่งของบรรทัดที่สิบเอ็ดเลย ก็คือส่ง logic low เข้าไปนะครับ ส่วนบรรทัดที่สิบสองถ้าเราพิมพ์อะไรที่นอกเหนือจากหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นส่ง logic high ไป นี่คือวิธีการทดลองนะครับ ผลการทดลองนะครับ เมื่อพิมพ์หนึ่งหลอดไฟ แอล อี ดี built-in จะติดครับ แต่ถ้าพิมพ์ศูนย์หรือเลขอื่นๆ หรือตัวอักษรอื่นๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ติดนั่นเอง แล้วก็วิเคราะห์การทดลองนะครับ จากตารางที่สามคิดว่าถ้าพิมพ์หนึ่งไฟ แอล อี ดี จะติดนะครับ แต่ถ้าพิมพ์ศูนย์ไฟ แอล อี ดี จะดับนั่นเองสรุปผลการทดลองก็ไปเต็มเป็นไปตามผลวิเคราะห์การทดลองนะ การทดลองที่ หนึ่งจุดสี่ ควบคุม แอล อี ดี built-in คอมส่งข้อความให้กับ อี เอส พี แปดสองหก ผ่าน Serial Monitor แบบเป็นข้อความนะครับ ซึ่งการทดลองที่แล้วก็จะเป็นการส่งแบบข้อมูลเป็น char เนาะก็เป็นข้อมูลที่มีตัวอักษรเดียวครับ ซึ่งก็โค้ดเหมือนกันเลย แต่จะเปลี่ยนก็ต่อเมื่อเป็นชุดตัวอักษรของบรรทัดที่ สิบ กับบรรทัดที่ สิบสอง นะครับ เห็นไหมว่ามันจะเป็นคำว่า แอล อี ดี off กับ แอล อี ดี on เนาะ แล้วก็ในส่วนของบรรทัดที่ แปด นะครับ แล้วก็เปลี่ยนจากชนิดตัวแปรนะครับ เป็นจาก char เนี่ย เป็น string แทน วิธีการทดลองก็เป็นลักษณะนี้เลยนะครับ ผลการทดลองนะครับก็คือหลอดไฟ แอล อี ดี built-in เนี่ยจะติดเมื่อพิมพ์ แอล อี ดี on นะครับ แล้วก็ไฟจะดับก็ต่อเมื่อเราพิมพ์ แอล อี ดี off ผลวิเคราะห์การทดลองนะครับ ตารางที่ สี่ ของเราเนี่ยก็คือว่าถ้าเราพิมพ์ แอล อี ดี off เนี่ยไฟก็จะดับลง แต่ถ้าเราพิมพ์ แอล อี ดี on นะครับ ไฟก็จะติดเนาะ แต่คราวนี้ทางที่โปรแกรมที่เราได้เขียนไปครับ มันเป็นถ้าเป็นของ off เนาะ มันจะเป็นอ่า logic high ซึ่งทั้งที่มันควรจะเปิดแต่มันดันปิด แต่ในส่วนของที่มันเป็น แอล อี ดี on ซึ่งเป็นส่ง low ไป แทนที่มันจะปิดแต่มันดันเปิดนะครับ ก็ต่อไปก็เป็นการสรุปผลทดลองเลยนะครับ ก็คือว่าเราคิดว่าบอร์ดของ อี เอส พี แปดสองหก เนี่ยในการทดลองครั้งนี้ครับ เป็นบอร์ดที่เป็นลักษณะการทำงานแบบ logic นะครับ เป็น active low ซึ่งมีการตอบสนองต่อตัว logic นะครับที่เป็นศูนย์ซึ่งศูนย์ก็จะทำงานเนาะซึ่งเป็นหนึ่งก็จะไม่ทำงานการทดลองที่ หนึ่งจุดห้า นะครับให้นักศึกษาแก้ไขโค้ดโปรแกรมจากการทดลองที่ หนึ่งจุดสี่ นะครับ เพื่อให้ส่ง แอล อี ดี นะครับให้กับบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์เนี่ยให้ แอล อี ดี ติด แล้ว อี เอส พี แปดสองหก เนี่ยส่ง แอล อี ดี on โอเคกลับมาที่ Serial Monitor เนาะผลที่สองนะครับก็จะส่ง แอล อี ดี off ไป แต่ก็จะพิมพ์ แอล อี ดี off โอเคมาเหมือนกันเหมือนอันที่หนึ่งครับซึ่งคือโค้ดที่พวกผมได้แก้ไขแล้ว ซึ่งแต่ละบรรทัดนะครับก็จะแตกต่างจากตัวตารางที่สี่อย่างไรนะครับ ก็จะมีในส่วนของ การที่เรา print อ่า แอล อี ดี off โอเคขึ้นมาเพิ่มนะครับ แล้วก็ แอล อี ดี on โอเคขึ้นมาเพิ่มเหมือนกัน ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับ ก็เป็นลักษณะแค่นี้เอง แค่เราแค่เพิ่มปีกกาเข้าไปในส่วนของอ่าในส่วนของ if แล้วก็ส่วนของ else เพื่อให้การทำงานถูกต้องนะครับ แล้วก็การทดลองนะครับอ่าขอโทษนะครับผลการทดลองเมื่อเราพิมพ์ แอล อี ดี on เนี่ย ให้ไมโครคอนโทรลเลอร์เนี่ย มีหลอดไฟ แอล อี ดี ติดนะครับ แล้ว อี เอส พี แปดสองหก เนี่ยส่ง แอล อี ดี on กลับมาที่เราผ่าน Serial Monitor นะครับ แต่ถ้าเราพิมพ์ แอล อี ดี off เนี่ยหลอดไฟ แอล อี ดี ก็จะดับลง แล้วก็ อี เอส พี แปดสองหกหก เนี่ยก็จะส่ง แอล อี ดี off OK มาที่เราผ่าน Serial Monitor เหมือนกัน ซึ่งผลวิเคราะห์การทดลองนะครับ ก็จะคำสั่ง ที่เราได้เพิ่มไปก็คือเป็น print นะครับ อ่า แอล อี ดี off และ แอล อี ดี on ที่เป็นโอเคทั้งคู่เนี่ย จะทำให้ อี เอส พี แปดสองหก เนี่ย ส่งคำสั่งที่เป็นครับส่งคำที่เป็น string ทั้งหมดนะครับ กลับมาที่ Serial Monitor แล้วทำให้เราได้เห็น ในส่วนของคำที่เราได้ พิมพ์ลงไป อย่างเช่นเราพิมพ์คำว่า แอล อี ดี off ใช่ไหมครับ ไฟก็จะปิดเนาะ แล้วก็คอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะส่ง แอล อี ดี off OK กลับมาหาเราผ่าน Serial Monitor ผลการทดลองนะครับ ก็เป็นไปตามผลวิเคราะห์การทดลองของเราเลย นี่ก็เป็นสมาชิกนะครับ ก็มีผมนายนันทเจริญราชนะครับ แล้ว ผู้จัดทำสไลด์นะครับ ก็จะเป็นนางสาวกาญจนาหลังเจริญครับ ขอขอบคุณครับครับ